คันนี้นะครับผมเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้ามานะครับตรงกลางตัวเหล็กยึดโครงหน้าเนี่ยมันจะคดนะครับเคสแบบนี้นะครับชนหน้ามาทำวันเดียวก็จบแล้วนะครับมีอะไหล่นะครับพร้อมเปลี่ยนไม่ต้องรอเบิกนะครับผมก็ได้จัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะผมพาดูนะครับงาน service นะครับผมรถเกิดอุบัติเหตุนะครับเปลี่ยนอะไหล่เดิมนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้ามานะครับและวันนี้อะไหล่นะครับก็ได้จัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทางเราเนี่ยมีอะไหล่นะครับพร้อมเปลี่ยนไม่ต้องรอเบิกนะครับผมสำหรับใครนะครับที่แฟริ่งเดิมนะครับไม่สวยแตกหักนะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมานะครับก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่ร้านเราได้นะครับเรามีพร้อมเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับเคสแบบนี้นะครับชนหน้ามาทำวันเดียวก็จบแล้วนะครับระยะในการทำนะครับไม่ได้นานนะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ R15 รถใครนะครับที่มีปัญหานะครับสามารถติดต่อสอบถามเบื้องต้นผ่านเพจร้านของเราเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวคันนี้หล่อเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาดูกันอีกทีนะครับผมแล้วตอนนี้นะผมเราก็ได้ทำการติดตั้งอะไหล่เดิมนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมในชุดของชุดหน้านะครับตัวนี้เป็นงานเคลมอะไหล่นะครับงานแฟริ่งเดิมนั่นเองนะครับผมด้านหน้าเนี่ยก็ติดตั้งครอบหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็แฟริ่งชิ้นดำนะครับชุดสีด้านข้างนะครับจากตอนแรกที่แตกนะครับผม กริบเลยนะครับแต่ว่าสำหรับคันนี้นะครับสำหรับปัญหาที่เจอนะครับคอนโซลซ้ายขวาตรงนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ปัญหาที่เจอนะครับตรงกลางนะครับตัวเหล็กยึดโครงหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันมันจะคดนะครับทีนี้พอคดแล้วเนี่ย ตรงนู้นนะครับด้านหลังอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ตรงนี้มันคดนะครับเลยทำให้การใส่เหล็กยึดโครงหน้าเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับตัวนี้ลูกค้าต้องไปทำการดัดนะครับต้องดัดก่อนนะถึงจะใส่ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยแฟริ่งเนี่ยมันจะไม่สามารถยึดเข้าจุดได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ประกอบนะครับแฟริ่งเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้มีการใส่ไฟหน้าเพิ่มเติมทีหลังนะครับเมื่อเหล็กยึดโครงหน้าเข้าที่เข้าทางนะครับตัวยึดด้านล่างนั่นเองนะครับผมโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับและสำหรับใครนะครับที่เกิดอุบัติเหตุมานะครับหรือว่าแฟริ่งแตกหักไม่สวยงามนะครับก็สามารถแวะเวียนเข้ามาใช้บริการที่ร้านของเราได้นะครับเรามีอะไหล่พร้อมติดตั้งพร้อมเปลี่ยนนะครับไม่ต้องรอเบิกนะครับ1วันจบรอรับกลับได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมรอติดตามกันได้เลยครับสวัสดีครับผม
Okay.